อีกมุมของการหึง คือความรักที่ยังมีอยู่ อีกมุมของความอิจฉา คือการอยากพัฒนาให้ดีขึ้น อีกมุมของความกลัว คือการปกป้องบางสิ่งที่ตัวรัก อีกมุมของความโกรธ คือการอยากแก้ไขในสิ่งที่เรามองว่าผิด ฉะนั้น ลองมอง ด้านสว่าง ของอารมณ์มืด ให้เป็น แล้วเราจะมีความสุขเย็นให้ตนเอง และผู้อื่น นี่คือข้อคิดจากขุนเขา ขอให้คุณมีชีวิตที่สุขสงบและทรงพลัง สวัสดีครับ